นี่คือเส้นทางที่ลงจากสะพานพุทธมานะคะ จะเจอกับโรงเรียนศึกษานารีค่ะ อนุสาวรีย์ที่เห็นคืออนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินนะคะ ซึ่งอยู่ตรงบริเวณถนนสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อนะคะ ไปถนนพญาไม้นะคะ แล้วก็ลัดละลัดเลาะเข้าสู่วัดประยุรวงศาวาสค่ะ ศาลเจ้าเกียนอันเกง วัดซังตาครูส อยู่ตรงนี้เราสามารถมองเห็นพระปรางวัดอรุณได้นะคะ ตรงนี้เป็นสำนักงานของเทศกิจกรุงเทพมหานครนะคะ ที่เก็บพวกขยะวัชพืชต่างๆที่ลอยตามน้ำนะคะ เช่นพวกผักตบชวานะคะ เห็นอยู่ไกลๆนู้นนะคะ คือวัดอรุณราชวรารามค่ะ แล้วก็ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะคะ กำแพงสีขาวๆค่ะ ฝั่งด้านโน้นนะคะ คือปากคลองตลาดแล้วก็ตลาดยอดพิมานนะคะ ถัดมาเป็นสะพานพระพุทธยอดฟ้า แล้วก็คู่กันคือสะพานพระปกเกล้านะคะถนนเทศบาลสายหนึ่งค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินข้ามถนนเล็กๆตรงนี้ไปที่วัดประยุรวงศ์ค่ะ ด้านหน้าตอนนี้ก็เริ่มมีของออกมาขายแล้วนะคะ ตรงนี้คือรถที่มาจากถนนประชาธิปกจะเลี้ยวขึ้นสะพานพุทธนะคะ ต้องรอสัญญาณให้ทางก่อนค่ะ เพราะว่าใช้ทางร่วมกันนะคะ เดินมาแล้วค่ะ เราสามารถเห็นน้ำตกนะคะ ที่อยู่เขาหินมอนะคะ เข้ามาชมมีอะไรแล้ว ร้านค้าเพิ่งออกมาตั้งนะคะ ต้องตอนเย็นๆค่ะ ถึงจะมีของขายเยอะนะคะมีร้านค้านะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเปิดนะคะ เพิ่งจะบ่ายสามนะคะ ที่เห็นสีขาวนี้คือเจดีย์นะคะ เจดีย์องค์แรกเลยนะคะ ของวัดประยุรวงศาวาสค่ะ มีตำนานเยอะนะคะที่นี่ ตรงนี้คือพระอุโบสถนะคะ มีถวายสังฆทานด้วย ตรงนี้เป็นเวทีนะคะ วงดนตรีค่ะ ซี ยู Band นะคะ มีร้านค้าเยอะนะคะ แต่ว่า <laughs> ยังร้อนมากเลย มีชุดไทย มีชุดไทยให้เช่าใส่ชุดสวยๆนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาท เข้าวัดไหนเราต้องทำบุญนะคะ อ๋อ พระอุโบสถปิดแล้วนะคะ จะมีปลาเป้า ลูกละยี่สิบบาทนะคะ ลูกแก้วพาโชค อยู่ใกล้กับพระอุโบสถนะคะ ไม่ได้ถ่ายด้านในก็แอบถ่ายด้านนอกค่ะ เป็นที่เล่นของเด็กนะคะ เดินมาด้านหลังนะคะ ตรงอาคารสิริภักดีธรรมนะคะ มีการประกวดร้องเพลงด้วยนะคะ เรามาเร็วเกินไปนะคะ เลยอดดูนะคะ เลยยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวเราจะคั่นเวลาด้วยการไปนั่งให้อาหารเต่าที่เขามอกันก่อนนะคะ แล้วพอแดดร่มลมตกเราจะออกมาเดินถ่ายทำร้านอาหารนะคะ ร้านค้านะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ถ่ายแล้วไม่มีอะไรนะคะ มีแต่ซุ้มอาหาร แต่ว่าแม่ค้ายังไม่เอาของมาเลย พระกำลังทำปาติโมกข์นะคะ ไม่ได้เปิดให้เข้าตอนนี้
เนื่องจากเป็นวันพระใหญ่ค่ะ เมื่อพระปาติโมกข์เสร็จก็จะเปิดอุโบสถให้เข้าไปสักการะพระประธานได้เหมือนเดิมค่ะ
พระเจดีย์นี่เคยหักมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในอดีต ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายก็เริ่มเอาของมาวางแล้วนะคะ บางร้านก็กำลังเตรียมของขายนะคะ ตรงนี้คือเขามอนะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ ไปดูเต่าให้อาหารเต่ากันนะคะ ข้างในก็มีงานด้วย
เป็นงานกิจกรรมของนักเรียนนะคะ ระดับมัธยมนะคะ ของวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ มีเล่นสนุกสนุกเล่นเกมวาดภาพระบายสีต่อจิ๊กซอว์ต่อตัวเลขนะคะ แล้วก็เล่นบิงโกค่ะ เพื่อให้เด็กได้ฝึกทักษะแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆนะคะ ช่วงที่เรานั่งรอร้านอาหารนะคะ ให้เขาขึ้นของเต็มร้านก่อน เรามาให้อาหารเต่าในเขามอกันนะคะ ซึ่งอยู่ในวัดประยุรวงศาวาสค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่าถึงพระเจดีย์สีขาวองค์ใหญ่ที่เราเห็นเมื่อด้านนอกนะคะ ว่ามีประวัติยังไง เอ๊ะ ทำไมถึงบอกว่าเคยหักมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ มาฟังกันค่ะ วัดประยุรวงศาวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรมหาวิหารนะคะ ตั้งอยู่ใกล้เชิงสะพานพุทธค่ะ เป็นวัดที่ได้รับการบูรณะ ส่งผลให้วัดได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับอันดับหนึ่ง ในโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุมหาเจดีย์ วัดประยุรวงศาวาสด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรม ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะคะ วัดประยุรวงศาวาส ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดรั้วเหล็กค่ะ เพราะมีรั้วเหล็กที่เป็นกำแพงวัดนะคะ สูงประมาณสามศอกเศษค่ะ ทำเป็นรูปอาวุธคือหอกดาบและขวาน พระมหาเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุทรงกลมใหญ่สีขาว ถือเป็นเจดีย์แบบลังกาองค์แรกในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สร้างเสร็จในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ ครั้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสี่ พระเจดีย์องค์ใหญ่ถูกฟ้าผ่าจนยอดเจดีย์หัก ไม่ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์นานถึง สี่สิบเจ็ด ปี จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด พระธรรมไตรโลกนาจารย์ เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศ์ในขณะนั้นได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาดังเดิมนะคะ ส่วนเขามอที่อยู่ในวัดนะคะ เป็นภูเขาจำลองขนาดเล็ก ก่อด้วยศิลา ตั้งอยู่กลางสระน้ำบริเวณหน้าวัดค่ะ มีศาลาลายแปดหน้า ตั้งอยู่ริมสระน้ำเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป และเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ มีบันไดขึ้นสู่ยอดเขา เป็นที่ตั้งของสถูปหล่อด้วยทองเหลือง ลงรักปิดทอง สำหรับบรรจุพระพุทธรูปสำคัญไว้ภายในค่ะ โดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์สร้างภูเขาจำลองนี้ขึ้นตามแนวความคิดเกี่ยวกับโครงของภูเขาจำลองมาจากหยดเทียนขี้ผึ้งที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามได้พระราชทาน หยดเทียนขี้ผึ้งนี้เกิดจากน้ำตาเทียนที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าทรงจุดขณะเมื่อประทับอยู่ในห้องบังคนหนัก น้ำตาหยดเทียนทับถมกันเป็นเวลาหลายปีจนก่อรูปเหมือนภูเขา ท่านจึงได้นำโครงของหยดเทียนขี้ผึ้งนี้มาเป็นแบบสำหรับสร้างภูเขาจำลองแห่งนี้ค่ะ ในสระน้ำบริเวณรอบๆของภูเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยเต่าแล้วก็ตะพาบน้ำนะคะ มีคนนำมาปล่อยไว้นานมาก คนส่วนมากก็นิยมพาลูกหลานนะคะ มาเที่ยวเล่นบริเวณภูเขาจำลองแห่งนี้ เพื่อให้อาหารเต่าค่ะ ภายในวัดจะมีอาหารเต่าเป็นพวกผลไม้นะคะ เช่น มะละกอ กล้วย แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆค่ะ ซึ่งเมื่อสมัยที่แอดยังเด็กๆนะคะ จำได้ว่าเคยมาที่นี่ จะมีเฉพาะแค่ผักบุ้งนะคะที่ขาย เจริญเปลี่ยนไปจึงปรับเปลี่ยนมาเป็นผลไม้แทนค่ะ เขามอหรือภูเขาเต่านี้นะคะ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนภูเขาจำลองไว้ในฐานะเป็นถาวรวัตถุสำคัญของชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
มีปลาเป้า สามดอกยี่สิบบาท ยิงปืนสามชุดห้าสิบบาท ของรางวัลก็มีพวกตุ๊กตา ตุ๊กตาล่อใจ ปลาลูกดอก หนึ่งถึงเก้า มีรางวัลทุกตัว ศูนย์กับเส้นไม่ได้ เรามาชมกัน
เดินวนมาอีกครั้งเป็นรอบที่สองนะคะ พระท่านยังปาติโมกข์ไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่นะคะ เพื่อที่จะมากราบไหว้พระประธานค่ะ พระประธานของวัดประยุรวงศาวาสคือ พระพุทธธรรมวิเชษฐศาสดา ซึ่งมีองค์ที่สวยงามนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะ
พอพระทำปาฏิโมกข์เสร็จนะคะ พระอุโบสถก็เปิดเราก็เลยได้เข้ามาไหว้พระประธานนะคะ
ภายในพระอุโบสถนะคะ ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังลงรักปิดทองเกี่ยวกับเรื่องวรรณคดีต่างๆนะคะ ที่เป็นที่จดจำแล้วก็เป็นที่ควรศึกษานะคะ เป็นวัดเก่ามากๆค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะพาไปเดินดูร้านอาหารนะคะ ว่าเขามาตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ท้องเริ่มหิวค่ะ
ร้านขายยำ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อเนาะจองไว้ก่อน มีลำไย
ยำหอยนางรมไหมจ๊ะ
มาเร็วเกินไปยังร้านตั้งร้านไม่เสร็จ
ยำหอยนางรมไหมคะกุ้งดองแซลมอนดองจ้า
ถ้าทำเป็นชุดเอากลับบ้าน เอาให้สองชุดนะคะ
ใส่ถุงใส่ ไม่จะจะเอาไปชุบน้ำ
ใส่ อะไรสะดวกสุดอะพนังรถเมล์อะ
แพ็ค
ใส่ถุงดีกว่าเนาะเดี๋ยวหก ของเริ่มออกมาขายแล้วนะคะ นี่เป็นขนมถุงทอง มีทอดมันด้วย มีข้าวต้มมัด ขนมครกทาร์ตไข่ น่าทานนะคะ
จะได้เร็วๆอะไร
เอาให้สองชิ้นค่ะ มีไส้อะไรฮะ
นู่นนู่นอ่ะอันนี้ไส้มันฝรั่งไส้ไก่ค่ะ
เอาไส้ไก่นะคะสองชิ้น แล้วปอเปี๊ยะล่ะฮะ
มีไส้ไก่กับไส้กุ้งครับมีหกสิบกับเจ็ดสิบครับเอ่อชุดหนึ่งมีห้าชิ้นครับ
อันนี้ไส้อะไรนะ
อันนี้ไก่ค่ะอันนี้กุ้ง มีไก่กับกุ้ง
รวมกันได้ไหม
ฮะ
รวมกันได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวหนูรวมให้หนูทำให้ ก็เป็นเจ็ดสิบนะคะเดี๋ยวหนูรวมอันนี้ให้
ค่ะได้ค่ะ
แต่นี่หนูใส่ที่สาวกันนะครับ อ่ะเพราะเอา
ร้านขาย เต้าหู้ทอดนะคะ ทำกลมๆ น่ากินน่ากินนะคะ ฟูๆกรอบๆค่ะ ร้านนี้ก็ร้านหอยทอดเจ้าดังนะคะ ร้านลูกชิ้นปิ้ง ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ ส่วนมากแล้วร้านค้าที่มาออกงานนี้นะคะ ก็เป็นร้านค้าของชุมชนวัดประยุรวงศาวาสค่ะ เนื่องใน งานฉลอง สองร้อยสี่สิบสาม ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ นี่ก็เป็นขนมครกสิงคโปร์ค่ะ น่ากินหอมเชียว หอมๆนะคะ มีจ้อปูจากอ่างศิลามาด้วยนะคะ เจ้านี้เขาอร่อยนะคะ แล้วก็ขนมปังนึ่งนะคะ มีหลายไส้เลย ทั้งสังขยาใบเตยนะคะ ของชอบของเรานะคะ ร้านขายกาแฟช่อระดาค่ะ หอมมากๆเลย ตรงนี้ปากประตูทางเข้านะคะ มีต้นไม้นะคะ จัดเรียงแบบสวยงามค่ะ เป็น prop ของงานนี้เลยนะคะ อยู่ใกล้กับเวทีการแสดงค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มนี่ค่ะ ดนตรีนะคะ เวทีการแสดงค่ะ ยังไม่ถึงเวลาแสดงนะคะ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือพระอุโบสถนะคะ ที่เราพาไปไหว้มาแล้วค่ะ
โรตีสายไหมแบบดั้งดั้งเดิมเลย ใช้ใช้กดเอาใช่ไหม ใช้กดเป็นตัวเลขเคย <laughs> ทันทันทัน <laughs> มีธงชาติด้วย โอ้หอยทอด น่ากินจังเลย หอยทอดอันวา ไปที่ไหนก็เจอ เกี๊ยวซ่า ถุงทอง น่าทาน ขนมจีน แม่ค้าเริ่มมาตั้งกันแล้วนะคะ ตอนแรกมาถึงบ่ายสามโมงกว่าของยังไม่ค่อยมีเลยนะตอนนี้เริ่มมาแล้วนะคะ ของเริ่มมาแล้ว นี่เป็นขนมผักกาดโบราณนะคะ น่าอร่อยมากขนมผักกาด เดี๋ยวต้องสั่งสักชุดหนึ่ง
Check one two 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 check check two two
กะหรี่พับ ตัวเล็กๆ ไส้เผือก
two
ไส้ ไก่
check check check
สับปะรดไส้ถั่ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า check one two
กำลังทอดอยู่ในกระทะเลยนะ
two check
ตรงนี้เป็นโรงลิเกนะคะ
ห้า check one two two check check
อยู่หน้า พระเจดีย์นะคะ
two check check หนึ่งสองสามสี่ check check two test test two two check check
ขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวแกง น่าทานข้นๆดี ใส่ชิ้นไก่ด้วย ตอนนี้แม่ค้าเริ่มขายเต็มแล้วนะคะ
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็ค เช็ค เช็ค one two two check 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 one two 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 check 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 หนึ่งสองสามสี่ห้า check two test test two check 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 two test หนึ่งสองสามสี่ห้า check one two two
มีในกระเป๋าลูก
Check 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 one two check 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 two test
พรุ่งนี้ โอ้ยสองทุ่มไหมนะ ได้เหรอได้ไหม วันจันทร์นกยาวไม่มาเลย นี่
Check one two two.
น่ากินเนาะ ผัดไทยผัดไทย
เป็นกลมใหญ่อะกลมเหมือน
เป็นไข่หวาน
อย่างเงี้ยค่ะ ทำเป็นกลมตรงนั้น
บัวลอยไข่หวาน อันนี้พวก พวกยำลาบปีกปลาหมึก น้ำอ้อย มีตังเมกรอบข้าวแตนสายไหมโรตีสายไหม
อะไร ไม่มี
ทำด้วยอะไรฮะกระเบื้อง กระดาษเหรอฮะ อ๋อทำคุณลุงรับมาหรือทำเอง
ทำเองครับของชุมชนวัดประยูรวัดประยูรเนี่ยครับ
ชุมชนวัดประยูร
เนี่ยเธอจะแพ็คไหนแพ็ค
น่ารักมากเลย
ใช่
ถ้าเป็นแพ็คเป็นเป็นแพ็คเท่าไหร่คะ แพ็คละร้อยห้าสิบ
ลดได้ไหมอะลุงหนูเอาสองแพ็คอะ ไม่ได้เราทำไม่ได้ลุงจะนั่งทำเองแกบอก
ทำด้วยกระดาษนะคะเป็นของชุมชนวัดประยุรวงศ์นะคะ อุดหนุนกันนะคะตอนนี้ก็มีงานรัตนโกสินทร์ครบสองร้อยสี่สิบสามปีค่ะ งานของวัดประยุรวงศ์นะคะก็มีถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเมษายนค่ะ แล้วก็อีกสองที่ก็คือร้อยปีจุฬาอีกที่หนึ่งคือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ ขนมกุตีจีนขนมฝรั่งกุตีจีน อันนี้เหมือนทาร์ตไข่เลยนะ
ใช่ครับเรียกว่าขนมเกสดักครับ ที่มันหล่นมากับกล่องความ ใช่
กุฏิจีนนี่ขายยังไงฮะ
อะไรนะครับ
ขนมกุฏิจีนขายยังไง
สี่สิบบาทครับ
เอาให้ถุง
ได้ครับ
กินแกงไก่ทอดค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ แกงไก่ทอดค่ะ เก่งซื้อน้ำก่อน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ โอเคค่ะท่านต่อไปได้เลยค่ะ
เอาเลยค่ะปลาลูกปูจ้า
กรอบๆนี่ทำมาจากอะไรฮะ
ใช่ของของก็ลอยใส่น้ำใส่ก็ลอย
น้ำจรวดซ่าซ่าน้ำจรวดซ่าโบราณณติมชุมชนวัดประยุรวงศ์นะคะ ใครทันมั่ง หมูสโรงกำลังอยู่ในกระทะ กำลังอยู่ในกระทะเลย นี่เป็นก๋วยจั๊บ โอ้อันนี้พวกปิ้งย่างเป็นไม้ไม้ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกำลังผึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ มันฝรั่งกรอบๆอันนั้นขนมลูกชุบ ขนมกล้วยขนมตาล กำลังจะเอาลงกระทะนึ่ง ใส่หม้อนึ่งนะคะ น้ำสมุนไพร เดี๋ยวเราเดินออกนะคะ มาอยู่ที่นี่นานแล้วคงอยู่ไม่ถึงให้ไปให้ไฟเปิดนะคะ เพราะว่ากลับบ้านลำบาก นี่ก็กำลังทำข้าวหลามอยู่นะคะ ข้าวหลามน่ากินน่ากิน มีหลายขนาดหลายราคาค่ะ งานมีถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ นี่พวกไก่สมุนไพรนะคะ ปรุงไทยกำลังปิ้งๆอยู่นี่ ห่อหมกห่อหมกทะเลย่าง กำลังย่างเหมือนกัน
อันอันนี้อะไรนะ
ด้านนอกก็มีนะคะด้านนอกของวัดนะคะ ริมทางเท้าก็มีขายเหมือนกันนะคะ กล้วย กล้วยปิ้งกล้วยทับ นี่น้ำ น้ำปลาหวานรส อันนี้เป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะติดกับสะพานพุทธนะคะ
มันจะได้พวกวันหยุดอ่ะ
ผมได้วันหยุดแต่ว่าวันธรรมดาก็ผมก็ขายได้นะก็ขายได้เรื่อยๆ
ร้อนที่หายร้อนมาก มันขายน้ำอ่ะยังไงก็ขายได้ ทุกเซ็ต
พี่หมอเบเกอร์ เบเกอร์ดึงดึงลงก่อนนะแล้วก็ขึ้น
ร้อนๆเลย ขึ้นจากเตาใหม่ๆ